ว้าว เป๋นใดเจ้า พิซซ่าเตาดินของเฮาเจ้า เดี๋ยวรออีกนิดนะคะ รออีกแป๊บนะคะ ก่ำลังได้ที่เลยค่ะ ถาดต่อไปก่ำลังรออยู่ค่ะ น่าจะมีสักสองจั๊นนะเนาะ แต่ก็อันเดียวก็ปอละ นี่ อุ้ย พิซซ่าเตาดินเจ้า อันนี้นาอัน ผัดกะเพราเด้อ สุดยอด สุดยอด เดือดบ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 ด ว้าว แซ่บเวอร์ค่ะ พิซซ่าเตาดินของเฮา ทำครั้งแรกเลยนะคะ ที่มันเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะปกติบ่ค่อยได้ทำเจ้าเนี่ย เต๋าแป๋งมา 2 ปี๋แล้วเพิ่งจะได้เยียะนี่ เพราะว่ามันไม่ริกติกนะคะ มันไม่ถูกต้องเท่าไหร่ ปิดเตาก่อนนะคะ